เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ เป็นบ้านเดี่ยวปรับปรุงใหม่นะครับ บ้านชั้นเดียว ทาสีปูกระเบื้องรีโนเวทให้ใหม่นะครับ หน้าต่างก็เปลี่ยนให้ใหม่บางส่วนครับ มีรั้วรอบขอบชิดมีเพื่อนบ้านครับทำเลดีน่าอยู่เลยครับ พื้นที่ถึง หกสิบห้า ตารางวาเลยครับ ภายในตัวบ้านก็มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก มีห้องเก็บของนะครับ ห้องครัวจอดรถได้ สาม คันเลยครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆทำประโยชน์ได้อีกเยอะครับ กับราคาถูกๆสุดคุ้มเลยครับ ทำเลดีด้วยใกล้มหาลัยใกล้ห้างครับ ชุมชนเงียบสงบน่าอยู่ครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ เผื่อยังไม่ถูกใจคลิปไหนจะได้ดูคลิปอื่นๆต่อไปครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วย แปลงนี้ใกล้กับวัดป่าแสงอรุณนะครับ ใกล้ปตท.พระลับ ใกล้ตลาดหนองใหญ่ ใกล้แมคโครขอนแก่นนะครับ ใกล้มหาลัยราชมงคลอีสาน ใกล้กรมทางหลวงด้วยนะครับ ภายในตัวบ้านก็สวยงามสะอาดพร้อมอยู่ครับ ปรับปรุงให้ใหม่เรียบร้อยเข้าอยู่ได้เลย ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นครับ สุดคุ้มครับทำเลนี้ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีพิกัด จี พี เอส ให้ที่ใต้คลิปครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งดูระยะทางที่แน่นอนกันได้ครับ ถ้าหาพิกัดไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ รวมถึงเบอร์ผู้ขายเช่นกันครับ อยู่ใต้คลิป อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆด้วยครับ เผื่อฟังรายละเอียดไม่ทัน ก็กดเข้าไปอ่านกันได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอก็กดที่ลูกศรใต้คลิปครับ หรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ ก็จะเด้งขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูบรรยากาศเรื่อยๆก่อนนะครับ รอบๆ ภายในตัวบ้านนะครับ มีส่วนที่เป็นส่วนต่อเติมครัวมาด้วยครับ สะอาดเอี่ยมครับ พร้อมอยู่ พร้อมใช้งานกันได้เลย นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ราคาก็ย่อมเยาวครับ หนึ่งล้านสามแสนบาทครับ สร้างใหม่ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ เดี๋ยวนี้ บ้านใหม่ก็ต้องมี สองล้านขึ้นนะครับ ชั้นเดียวนี่นะครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านคนกลาง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ